สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันที่ 23 พฤษภาคม พ.ศ. 2566 ค่ะพี่น้องค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้าน yay kung มาแล้วค่ะ มาพบมาพ้อกันคือเก่าคือเดิมกับคิวงานของบอสบอยศิริชัย แล้วก็ซ้อแอนอรดีมาฝากมาต้อนพี่น้อง FC คือเก่าค่ะพี่น้องค่ะนะคะ มื้อนี้ก็พบการแสดงของหมอลำใจเกินร้อย บอยศิริชัยในรูปแบบเต็มวงเต็มโชว์นะคะพี่น้องค่ะ พร้อมกับแขกรับเชิญ แอนอรดีหวานใจบอยศิริชัยนั่นเองค่ะนะคะ ที่วัดระเบาะไผ่บ้านระเบาะไผ่ตำบลหนองโพง อำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีเด้อจ้าพี่น้องจ้า นะคะ แล้วก็มาเจอกันนะคะวาสันนะคะ รอกำลังใจจากทุกคนอยู่นะนะคะก็อย่าลืมไปเป็นกำลังใจให้บอสกับซอนะคะ ที่ปราจีนบุรีรับประกันความหวานความฟินนะคะ ความสนุกสนานเต็มรูปแบบเต็มโชว์เต็มวงนะคะ การันตีโดยบอสบอยศิริชัยใจเกินร้อยนะคะ พี่น้องคะกับซ้อแอนอรดีหวานใจบอสบอยนั่นเองค่ะ ค่ะอย่าลืมนะคะ เป็นกำลังใจให้บอสบอยกับซ้อแอนแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ yay kung มาแล้วนำเด้อค่ะ โดยการกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ yay kung นำเด้อค่ะบ๊ายบาย